เหตุใดพญานาคถึงไม่สามารถบรรลุธรรมได้ พญานาคนั้นนอกจากจะบวชในพระพุทธศาสนาไม่ได้แล้ว แม้ปรารถนาจะบรรลุธรรมก็ไม่ได้เช่นกัน ผลบุญที่ได้จากการรักษาอุโบสถศีลนั้น จะส่งผลแค่เพียงให้พญานาคไปเกิดเป็นมนุษย์เร็วขึ้นเท่านั้น สาเหตุที่พญานาคไม่สามารถบรรลุธรรมได้นั้น ก็เพราะว่าพญานาคเป็นสัตว์อยู่ในดิรัจฉานภูมิ เป็นอยู่ด้วยสัญญาสามอย่างคือ 1. กามสัญญา คือการรู้จำในกามกิเลส 2. อาหารสัญญา คือการรู้จำในการหากินอาหาร 3. มรณะสัญญา คือเดรัจฉานทุกชนิดย่อมรู้จักตาย และสิ่งที่พญานาคไม่มี คือธรรมสัญญา คือสัญญาที่เกิดขึ้นยึดธรรมะเป็นอารมณ์ จึงไม่สามารถบรรลุนิพพานได้ แม้จะมีสัมมาทิฏฐิ มีธรรมสัญญาอยู่บ้าง ขึ้นอยู่กับบาปบุญที่เคยสั่งสมมา แต่ก็ไม่อาจบรรลุธรรมได้อยู่ดี เพื่อไม่พลาดเรื่องราวอื่นๆ อีกมากมาย โปรดกดติดตาม ขอบคุณครับ